สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับ ก็เมื่อวานเพิ่งบ่นไปว่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอ้วนนะฮะ วันนี้ขณะที่ นั่งขี้อยู่นะครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาที่จังหวัดตราดนะครับ เพื่อทำงาน งานของผมเนี่ยเป็นเซลแมนนะครับ เป็นเซลแมนที่ต้องออกไปพบเจอลูกค้านะครับ ระหว่างที่วันนี้แวะปั๊มนะครับ แวะปั๊มเพื่อที่จะทำภารกิจ ภารกิจหนึ่ง ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญกับชีวิตผมมากครับ นั่นก็คือการขี้นั่นเองนะครับ ก็คิดมาได้ว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรามี บริษัทนะฮะเป็นของตัวเองหรือว่ามีธุรกิจอะไรก็ตามเป็นของตัวเองแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีเซลล์เนี่ย อันดับแรกเลยนิสัยของเซลล์ที่เราควรจะรู้จักเนี่ยคือ การที่คนเป็นเซลล์ เซลล์เนี่ยเป็นคนที่รักอิสระนะครับ รักอิสระ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ย ที่อยากจะดูแลเซลล์เราต้องเข้าใจธรรมชาติของคนที่ชอบเป็นเซลล์ ว่าเขาต้องการความเป็นอิสระ สิ่งที่มาโฟกัสก็คือผลลัพธ์ของเซลล์ก็คือทำยอดขายให้ได้ นะครับ การที่เราจะมา มีวิธีการขั้นตอนหรือว่าอะไรก็ตามที่ เอามาจับ ว่าเซลล์เรามีประสิทธิภาพแค่ไหนขบวนการ การทำไงโอเคผมคิดว่ามันดีครับ แต่มันจะทำให้เซลล์รู้สึกอึดอัด นิดๆนะครับ ในอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับที่ที่ ได้รู้จักเพื่อนๆในที่การเป็นเซลล์ด้วยกันนะครับ ก็ เซลล์ที่ผมเจอมาเอาเซลล์ที่ผม เจอมาครับไม่ใช่เซลล์ทั้งหมดทั้งประเทศนะครับอาจจะเป็นเซลล์ที่ผมโทรมา รักการเป็นอิสระ นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไป จูจี้จุกจิกดูผลวิธีการมันจะทำให้เซลล์อึดอัดครับพออึดอัดปุ๊บเนี่ยมันถามว่ามันเป็นผลดีกับบริษัทไหมมันก็ ผมว่ามันมันมันไม่โอเคนะมันจะทำให้เซลล์รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่ รู้สึกว่า ไม่ถูกเอาเปรียบ นะครับแล้วก็ อาจจะมีการ turnover สูงแต่ถ้าเราปล่อยให้เซลล์เป็นอิสระเนี่ย ผมว่ารับผลลัพธ์มันได้เนี่ยผมคิดว่ามันมันจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมีความสุขไปกับการทำงานสมมุติว่าอนาคตผมมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับผมก็อยากให้คนที่ทำงานร่วมกับผมเนี่ยมีความสุขในการทำงานนะครับ ผมเคยอ่าน บทความบทความหนึ่งนะครับระหว่างผู้นำกับ manager นะครับ leader and manager เนี่ย leader นะครับ leader เนี่ยต้องการผลลัพธ์ แต่ผู้จัดการเนี่ย จะชอบ จะต้องการเกี่ยวกับขบวนการว่าต้องทำยังไงจะทำยังไง แล้วอย่างเงี้ยผมอยากเป็น leader หรือว่าผมอยากเป็นผู้จัดการ นี่คือคำถามครับ ขอบคุณครับ